ทันทีที่ถุงอาหารยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยชุดแรกที่ประกอบด้วยข้าวผัดสำเร็จรูปในถุงทนความร้อนบรรจุพร้อมปลาแห้งและน้ำดื่มซึ่งเก็บได้นานนับเดือนถูกผลิตขึ้นโดยบุคลากรและนักศึกษาคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตลอดจนผู้มีจิตอาสาตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา หนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านไปทานน้ำใจจากชาวสงขลานครินทร์ภายใต้การสนับสนุนกำลังพลจากกองทัพเรือภาคที่สองหลั่งไหลสู่มือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่อง
การส่งอาหารสด ทุกวันทุกวันนี่ จะเป็นเป็นกิจกรรมที่ที่คงจะทำระยะยาวคงจะยาก ก็เลยคิดว่าเราน่าจะมี อาหารที่พร้อมทานสำเร็จรูปและเก็บได้นานเพื่อจะพร้อมส่งนะคะเมื่อมีเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินเรามีศักยภาพในการ ทำอาหาร สำเร็จรูปพร้อมทานแล้วก็เก็บได้นานสำหรับ เพื่อนพี่น้องคนไทยที่ ตกระกำลำบากอยู่ขณะนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตาม
จนถึงขณะนี้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ทำการส่งมอบชุดอาหารยังชีพเพื่อผู้ประสบอุทกภัยรวม ห้า ครั้งเป็นจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพัน ชุด และพร้อมผลิตเพิ่มเติมตามความจำเป็นควบคู่กับการสำรองชุดอาหารยังชีพเอาไว้อีก สามพัน ชุดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้
เพื่อว่า อาจจะมีสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันในภาคใต้พื้นที่ใกล้เคียงที่เราจะจะต้องช่วยเหลือด้วยนะครับ ส่วน ในอนาคตถ้าเกิดว่าระยะใกล้เนี่ยถ้ายังมีความต้องการอยู่อีก แล้วก็มีคำร้องขอมาเนี่ยนะครับ เราก็ยินดีที่จะเป็น ผู้ที่ผลิตส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับ
นอกจากชุดอาหารยังชีพแล้วยังมีขนมปังข้าวสังหยดจากงานวิจัยของคณะอุตสาหกรรมเกษตรที่มีอายุการเก็บรักษานานถึง สอง เดือนและส่งมอบไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นภายใต้การอนุเคราะห์การผลิตจากบริษัท ซี พี ออน จำกัด ขณะที่ตัวแทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งอาสาเป็นตัวกลางส่งผ่านน้ำใจจากชาวสงขลาไปสู่พี่น้องผู้ประสบภัยในภาคกลางรู้สึกชื่นชมกับกิจกรรมของชาวศรีตรังในครั้งนี้
ในส่วนนี้ก็คือกำลังสมองนะครับที่คิด ขึ้นเนื่องจาก ประเทศได้ประสบนะครับอุทกภัยสิ่งสำคัญที่ผมได้เห็นกิจกรรมของ มหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือการ มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะการจัด ดนตรีนะครับระดมทุนนะครับเพื่อ ได้ช่วยเหลือนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับ
นี่เป็นอีกครั้งที่ยืนหยัดชัดเจนว่างานวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตอบปัญหาและสนองความต้องการให้สังคมและประเทศชาติในยามที่เกิดวิกฤตได้อย่างแท้จริง ภานุเทพปานหมีถ่ายภาพทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รายงาน